เรามารอดูว่าถ้าดีจังเขาแกะกล่องนี้แล้วอ่ะดีจังอ่ะเขาจะรู้สึกดีใจกับของที่แม่ให้หรือเปล่า
มาเปิดกันเลย
ค่ะ
ดูสิพี่ดีจังจะตื่นเต้นกับของที่แม่ให้เปล่า คืออะไรเอ่ย
นี่นะคะคือ Care Bear นะคะที่เรา สร้างไว้ อะไรคะ
มีกี่แบบเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องดีจังพอใจแฟมิลี่ทุกคนงงใช่ไหมว่าวันนี้แม่อูมา ทำไม และปกติจะเจอแต่ดีจังกับพอใจ แต่วันนี้แม่อูมาเอง เพราะว่าแม่อูมีจุดประสงค์ที่อยากจะเซอร์ไพรส์ดีจัง นั่นแหละ ก็คือกล่องนี้ แม่อูได้สั่งของมาให้เขา โดยที่ไม่บอกว่าของสิ่งนี้มาแล้ว เพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์ดีจังเย็นนี้หลังจากที่ดีจังอ่ะเรียนพิเศษเสร็จ เรามารอดูว่าถ้าดีจังเขาแกะกล่องนี้แล้วอ่ะดีจังอ่ะเขาจะรู้สึกดีใจกับของที่แม่ให้หรือเปล่า แล้วเรามาคอยชมกันนะคะ
แม่อูเตรียมของมารอดีจังแล้ว แต่ดีจังบอกว่าวันนี้ขอกลับดึกหน่อยนะคะ เพราะว่าจะเล่นกับเพื่อนที่บ้านคุณตาคุณยาย แม่อูก็รอลุ้นว่าถ้าเขาเห็นของอ่ะ เขาจะตื่นเต้นไหม แต่ดูเหมือนว่าแม่อูจะตื่นเต้นแทนเขาแล้วแหละ ทุกคนรอดูนะ ตอนนี้ พี่ดีจังจะเข้ามาแล้วทุกคน ดีจังจะเข้ามาแล้วดูซิว่าดีจังเห็นแล้วดีจังจะเป็นยังไง อันนี้พอใจมาก่อน ดีจังมาแล้ว เอาดีจัง ดีจังไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้วค่ะ
กักกุง
ดูสิว่าอะไรมา
แม่อ้วนไปตามได้
แต่คนดูดีคนตื่นเต้นเนอะน่าจะเป็นคนนี้ ดูสิ
ทุกคนค่ะค่ะ
มาเปิดกันเลย ดูสิพี่ดีจังจะตื่นเต้นกับของที่แม่ให้เปล่า
ไม่รู้คืออะไรเลย
คัตเตอร์ต้องระวังดีๆนะคะ ใช้เสร็จแล้วก็เอาเอาเอาลงก่อนค่ะคัตเตอร์
ดูค่ะทุกคน
พี่ตุ๊กเป็ดหนูเลย
นี่ค่ะทุกคน
นี่โอ้ยเยอะมาก ดูสิ
นี่
เฮ้ยชุดเหมือนพอใจ
นี่คืออะไรคะทุกคน
นี่ นี่เหมือนไหม
นี่เปิดดีกัน
นี่เหมือนไหม
คืออะไรอ่ะ
นี่
ดีจังไม่ต้องใช้คัตเตอร์ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่
นี่ค่ะจะมาเปิดกัน
เกงในด้านมือหนู
อะไร
ว้าว
<laughs> เฮ้ยอะไรจังแกะดีๆคืออะไรเอ่ย
นี่นะคะคือ Care Bear นะคะที่เรา สร้างไว้
กักกุง
แต่ดีจังไม่รู้ว่าของจะมาเมื่อไหร่เพราะแม่บอกว่า ของนี้จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ดีจังเขาก็รอแล้วแล้วอีกอ้าวเกิดการแย่งกันแล้ว
เอาใจ
<laughs> ไม่เอาค่ะ
ของเจ๊ ตัวไหนชุดมาก ว้าวมามาแล้วกันว่ากี่ชุด หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
นี่อันแย่
แล้วก็ หก โอ้
อันนี้เป็นชุดนอน
นี่นะคะทุกคนมาหาก่อน หกสวยมาก
นี่หนูไม่แกะเลย
นี่ตัวมาเริ่มเลย
แม่
โอ้มีอันนี้ด้วยเหรอ
สวยมาก
แกะได้หน่อย
อ่าเดี๋ยวให้พี่ดีจังแกะให้ดูสิอย่างสุดท้ายเป็นอะไรเอ่ยพี่ดีจังลองแกะสิ
เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปไว้ข้างหลังก่อนนะคะ ไปเลยไปเลยอุ้ย ชึบ ก็จะเป็นของคุณแม่นะคะ อะไรคะ
มีกี่แบบเนี่ย
หนึ่ง
อันนี้คืออะไรอะคะ
สอง สาม
สมุดโน
สวัสดี้
ตพี่ดีจังเขาชอบสมุดโน้ตเขาชอบไปเขียนไดอารี่เล่นใช่ไหมคะ
หมดเอาเลยอ่ะ
ใช่พอใจได้อันไหนดีจังให้พอใจอันไหนคะ
อันนี้ค่ะ
อันไหนโอเค
อันนี้
พอใจได้อันไหนคะไหนดูสิ
อันนี้ของเพื่อนนะคะ
อ่าพอใจจะดีจังเอาจะเอาไปให้เพื่อนอันไหนนะคะ
อันนี้ค่ะเป็น My Melody นะคะ
อ๋อ
ของเรานะคะก็ชอบแบบหนักมาก
อันไหนพอใจได้อันไหน ไหนดีจังไหม อ้าว
เรานะคะจะมาแกะ Care Bear กันมา
อันนี้คือของที่ได้ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่
อืม
เฮ้ยแกะได้แล้ว
เจ๊
เฮ้ยตื่นเต้นมากค่ะทุกคน
ตื่นเต้นมากเลยทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะแกะให้หน่อย
จะจัด จัดทรงผมให้เป็นทรงก่อนนะคะทุกคน นี่
จะให้ไหน
เอาเอาวางไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวแกะให้ ไหนดูซิว่าเป็นไง
ดูสิ
สีฟ้าสวย
นี่นะคะของแท้นะคะทุกคน
สวยมากเลยอ่ะ
อืม
นี่
สวยมากเลย
ดีจังก็จะเอาไปไว้กับเพื่อนเขา
อีอี
มีกี่ตัวแล้วคะ
มี นี่ค่ะ
อืม
มีทั้งหมด
เจ้าตัวสีนี้ตัว
สี่ตัวแล้วนะคะ
ตัวสีนี้
เย
สีดำตั้ง้ ก่อน
ขอบคุณแม่อูมากมากเลยนะคะ แล้วก็รักแม่อูมากมากเลยด้วย และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ